สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคันนี้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8G ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็น 4WD Diff Lock นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ตัวที่ลูกค้าหากันเข้ามาเยอะนะครับ รถจะเป็นปี 2018 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ กระจังหน้าเข้ามาใหม่แล้ว ก็จะเป็นตัวหน้าใหม่นะครับ ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น G Good นะครับท็อปสุดเลยนะครับ ก็สำหรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอกพร้อมเลยนะครับ ตัวยางก็เป็น Pirelli นะครับ ปี 2020 นะครับ ตัวนี้ก็สภาพใหม่พร้อมใช้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2008 นะครับ 4 ประตูเลยนะครับ นี่ฮะก็จะมีหลังคาแคลิบอยเสมอ ทรงเสมอเก่งเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาให้นะครับ 4x4 Diff Lock นะครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้สภาพเดิมๆมากเลยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ ก็ผมมีหลายคันนะครับ แต่คันนี้เป็นคันที่ไมล์น้อยสุดนี่นะครับ ใน liner นะฮะก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะฮะ พร้อมใช้เลยนะครับ แอร์นี้ก็ใช้งานได้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น G Good นะครับ สภาพรถเดิมๆมากครับคันนี้ สวยเลย เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 เทอร์โบนะครับ นี่ฮะห้องยนต์เครื่องยนต์ก็ใหม่มากนะฮะ ดูครับ ตัวรอย น็อตถอดฝากระโปรงก็ไม่มีนะครับ รอยรถเดิมๆครับ สภาพเดิมๆมากนะฮะ คันนี้นะครับ ลูกค้าที่หาอยู่นะครับออโต้โฟนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ก็ สนใจก็เข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะครับ นี่ฮะ ห้องเครื่องสภาพเดิมมากครับ บอกเลยว่าไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ นะเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดู ห้อง โดยสารภายในครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารภายในนะครับ ดูประตูนะครับ ก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ กระจกก็จะเป็นอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับสำหรับด้านคนขับที่ปรับได้นะครับ ตัวเบาะนะครับ ถ้ารุ่น G Good ท็อปสุดเบาะเป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ยฮะปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะฮะ ดูชัดๆกันเลยนะครับ เบาะนี่สภาพเดิมๆใหม่มากนะครับ วันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับ กุญแจก็จะเป็น Keyless Go นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับ ดูภายในครับ สภาพเดิมๆครับ ใหม่พร้อมใช้นะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับสำหรับรุ่นนี้และคันนี้นะครับ นี่ครับเป็นจอ Navigator นะครับ ดูเลขไมล์สักนิดนึง เลขไมล์นะครับ 81,000นะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้ามาก่อนก็เลือกได้ก่อนเลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ นี่ครับแอร์อัตโนมัติเกียร์ ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นตัว ปรับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบในเรื่องของขับเคลื่อน4ล้อลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็ปุ่ม Start Stop ตัวนี้นะครับ ครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับสบายนะครับ มี Eco Mode Power Mode ครับโอ้โห ใหม่มากครับคันนี้ โอ้ แอร์เย็นเจี๊ยบ ไปดูห้องโดยสารด้านหลังครับ มาดูในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ดูครับแผงคอนโซลข้างนะครับ หรือว่าตัว ใช้ คิ้วด้านข้างตรงนี้ครับ ก็เดิมๆหมดเลยนะครับ นี่ครับ เบาะหลังจากโรงงานนะครับ จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับตัวท็อปซื้อไปไม่ผิดหวังจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้และคันนี้ ครับดูเพดานนะครับก็ไม่มี ร่องรอยอะไรเลยนะครับ ใหม่มาก โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ตัวกระจกก็สามารถเปิดไปด้านหลังได้นะครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับ ที่รีวิวคันนี้ไปสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8G Good นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้ก็จะเป็น 4x4 นะครับ Diff Lock นะครับ บอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนสูงสุด 84 งวดนะครับ ราคานะครับ ก็เดี๋ยวผมลงไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ตัวดอกเบี้ยนะครับ ตัวนี้ 4 ประตูนะครับ ดอกเบี้ยผมให้เปิดให้เริ่มต้นที่ 2.59 ครับผม บอกเลยครับ ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับสำหรับรถยนต์โตโยต้าคันนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะมารีวิวรถที่มันสวยๆและเข้าใหม่นะครับ พร้อมขายทุกคันเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับผม